สวัสดีครับ มาอยู่ทำเลทองครับ ทีมงานป่าเรา อื้อปวดโพครับ ขับรถดำครับ ลูกไส้ครับแมคโครครับ โปรเจกต์ใหม่สัปเหร่อครับ เนี่ย ให้เดากันเล่นๆครับสัปเหร่อจะถมที่ทำอะไรครับนี่ ติดศูนย์เด็กครับ ติดถนนลาดยาง ติดศูนย์เด็กถนนลาดยาง บ่ติดอย่างเดียวครับ ติดธกสบ่ติดครับ อื้อเจ้าเบิ้งปลาเรา โคตรโคตรสำไหนครับคุณ เกินไป นั่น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  เจ้าเบิ้ง เออ บ่ขยันกับโลภหรอกครับ มีอยู่สองแบบสามแบบครับ ไม่มีอะไรมากครับคุณ ขับรถดำครับ เนี่ยเราบ่รักสุขภาพเราเลยครับ รถก็บ่มีแอร์
บ่ได้ดอกไข่
บอเบียน่าจะรอทั้งวันนะครับเพราะว่าไกลประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ นี่ที่ก็ประมาณหนึ่งไร่กว่าๆนะไร่กว่าๆตัดต้นยางทิมครับ เนี่ย ซ้ำเนี่ยนะขายขายได้เงินสองหมื่นต้นยาง บอกแล้วจะกรีดมันเมื่อยกรีดแล้วมันเมื่อย โอ้เมสซี่ เมสซี่นี่ก็ขายนะครับเมสซี่เจ เกินไปเนาะขับเองทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ เกินแห้ง ครอบครัวโพด บอกกูบ่คิดว่ามันสิมานะแม่นนะ แต่จริงต้องให้เจ้าภาพแจกตัวเนาะถ้าเบลือแจกตัว
ไปเกียร์กันละ
ยากยากยากหา
ฮะ
เที่ยวเว้นเที่ยวกันแล้ว
เสียงอยู่
ฮะ
ไปเกียร์กันเที่ยวเว้นเที่ยวกันแล้ว
ผมไล่แจกอยู่มื้อเช้านี่บ่ไล่เอ้ยบ่อันนี้หรอบ่ว่างกันนะ
โอ้ยถมกับแพงเนาะ ขอเดียวละร้อยก็บ่ให้
เที่ยวเว้นเที่ยวกันแล้วไปเกียร์
อาจารย์สิเฮ็ดหยังเนี่ยอาจารย์บอก เอฟ ซี เบิ่งหาเขามาสนับสนุน สิสิต้องเฮ็ดหยังเอ้า
เปิดร้านคาราโอเกะ
เลิกเลิก
ไม่ต้องไปไกลนะ
เออ มันเจ๊งมันเจ๊งตั้งแต่เจ้าของกิจการแล้วนี่
มาทั้งสองกันน่ะ
อืม อีมดมันอยู่กับไผอยู่ร้านกับไผ
อยู่กับลูกมัน
มันมีคนเฝ้าร้านให้บ่
ฮะ
มันมีคนเฝ้าร้านให้บ่
ไม่ไงบ่อยู่มันไปหยัง
ฮะเออนี่มดมาเอาซอย <laughs> พาน้องพาน้องมาเล่นเนี่ย
ว่าสิไปตลาดอยู่ไปซื้อแบตอยู่บ่มีแบต
แบตหยัง
แบตเบิดเลย
หึ
สามหน่วยอยู่เฮียนเสียหมดแบต
ไม่แล้วมันกี่ที่หลายบ่ใส่จักเทื่อ
ถอดรถเปียบมาคันเก่ากับบ่ติดก็เสียกันกับเวลาสิไปก็ชาร์จเอาแล้วก็สตาร์ทไปก็ใช้ได้นะรถไถบ่ติดเสยมาดับรถ
บัดนี้ไปเลยแม่นบ่ บังได้จักเทื่อบัดนี้ เอ้อ
ได้พ่อหาสิไปมื้อนี้
ห้าสิบเจ็ด
โอ้เฮ็ดขี้ร้ายโพด
ห้าสิบเจ็ดเที่ยวน่ะ
สองคันเพิ่นมื้อนี้ห้าสิบเจ็ดเที่ยวจมซะหมดเลยนะ
อืมก็มาเบิ่งมื้อเช้าป้าละอ่อน
เตียงขับจมบ่
พี่พงพี่พงนอกประมาณสองรอบ
เป็นจังได๋พาเราขับรถใครเนี่ยตาด่าหมู่บ่
แม่น
อู้ยเบิดหมู่ขับหายกันทั้งซี่
นี่ช่วง ช่วงนี้กำลังเข้ามือแล้วนี่เขาเกียร์ถึงแล้ว
นั่น
ที่แรกคุณย้อนมากเลยเกียร์เกียร์สามเกียร์สี่ก็คนเดามา
บัดหมู่ขับเนี่ยหายว่าซั่นเด้อบัดเจ้าของขับเบิ่ง รู้จักมันจะฮอดลาดยางเลยบ่นี่
เบิ่งผมเที่ยวหนึงเกียรแล้วอะไรค่อยเดียว
ไอ้เงี้ยได้บ่ฮอด
หาสิบเส้นนะบ่
ห้าสิบ ห้าสิบเซนเท่านั้นบ่ฮอดเมตรซ้ำ
ไอเตรียม
ขายหยัง
ไอเตรียม เออ มาทางพี่ทางพี่
อ้าวเดี๋ยวกินไอติมครับสับปะเลอเส้นครับบ่เลี้ยงดอกไปเอาแม่นไปเอา
โอ้มามามาได้เงินเด้อ
ไปแม่นไป
ออกไม่ได้ครับ
มาทางพี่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 
ทางเลี่ยนทางเลี่ยน
ขางโรงเรียนขางโรงเรียนเออ
อย่านะ
อ่ะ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 ขี่ฝุ่นทางผีมันต้องมาอยู่ทางพี่ แต่ไม่ขี่ฝุ่นลง
เอามันมีทางตัวนี้เอามันลืมเบิ่ง
มีทาง
ไปยังไงพี่ลม
หืม
คุณข้างหลาย
ทางคุณมันขี่ฝุ่นมันต้องมาทางพี่
ว่าก็บอกลูกน้องเลยก็ค่อยอะเนาะ
ห่วย
เปิดร้านคาราโอเกะ
เขามือเหรอค่อยๆ
บักแม่นก็สิลูกค้า วี ไอ พี เส้นตลอดกาล
เกี่ยวเขาแล้วค่อยหักหนี
เฮาสิคัดนักร้องแน่อาจารย์เฮาต้องเซ็นเซอร์ก่อนวะ
อ๋อก็ต้องพันอันนี้ก็แล้วเนาะคิวซีก็แล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันสิผ่าน
ฮะ สิเปิด คาราโอเกะกับโรงอยู่ข้างๆกันเลย
ข้างนั้นก็ดีที่สอดครับ
เออรีสอร์ทครบวงจรเลยเนาะ
โต๊ะสนุกพร้อม
อืม ศูนย์สถานความบันเทิง
สมฟังนะ หลายอันอยู่ ซื้อไว้เห็นหนังตัวจริง
โปรเจกต์ไม่ธรรมดาครับเอาลองเดาๆดูมันจะจริงคาราโอเกะจริงไหมให้เดาครับสัปเหร่อจะทำอะไรเอา นี่จะถมระดับลาดยางเลยเนาะ ไม่ธรรมดาครับ อ่ะลองเดาเล่นๆกันมาดูครับ